เริ่มแล้วนะพิมพ์ โอเค โว้ วันนี้เรามาเล่นกับเพื่อนนะทุกคน yes วันนี้เรามาเล่น Free Fire Max นะ นะครับผม โอ้ยมันช่างลำบากเหลือเกิน แป๊บนึงนะพิมพ์เดี๋ยวเขามาแป๊บนึงนะทุกคน
เปิดมาก็ได้เป็น leader เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพิมพ์
เออเลย
เดี๋ยวเขาปกป้องเองพวกไม่ต้องห่วง ฉันปกป้องในใจแล้ว
ด้วยด้วย
เกมจะเริ่มในอีกแค่นี้นะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้เกมเริ่มแล้วนะคะ
ฉันว่านะ เราจะไปดูใน
เดี๋ยวคน
ส่วน ทางกันเราพาคนอื่นไปเฉยๆดีก่อน
อันนี้เรามาเล่นกับเพื่อนนะทุกคนวันนี้เรามาเล่นกับพิมพ์ โอเค
ตอนนี้ ตอนนี้
มีคนมักจุดด้วยอ่ะทุกคนดูสิ พิมพ์จะโดดตรงไหน
ฝากซุปแน่เด้อล่ะ
ใครอ่ะ
สามสอง
ใครอ่ะไม่รู้จักอ่ะ What เมื่อกี้มีคนพูดออกมาด้วยนะทุกคน เมื่อกี้ได้ยินชัดเจนเลยอ่ะ อุ้ยพี่เขาเท่มาก อุ้ยพี่เขาเท่อ่ะ พี่เขาเท่เลย
ตรงไหนครับผม
เท่มาก ไปครับ
โมแม่นเขาสิพาถาม เนี่ยแบบเลยข้างหน้า
What พี่เขาพูดอะไรอะเขาไม่รู้เรื่องอะ
ฉันว่า
เฮ้ยนายระวังนะเมื่อกี้ฉันเห็นศัตรูนั่นไงพิมพ์ศัตรู
ฉันว่าเรา
พิมพ์พิมพ์รีบไปบ้านหลังอื่นอย่าไปตรงนั้นพิมพ์ตรงนั้นมันมีศัตรู โอ้ยศัตรูพี่ โอ้ย โอ้ยพิมพ์บอกแล้วอย่าไปตรงนั้น บอกแล้วให้ไปหาบ้านหลังอื่น บอกแล้ว อย่าเออเออฆ่าก่อน เออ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 ไม่เป็นไรนะพวกฉันจะทำเพื่อนาย โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ เจ็บเจ็บ เจ็บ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 เขาเจ็บอยู่อะพิมพ์เขาไม่ไหวอะ เจ็ดสิบสี่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยปืนที่ว่ะทุก โอ้ยตายแล้ว
เพื่อนเป็นไรอ่ะ
ตายแล้ว
ยิงแม่ง ถึงล้มเป็นตัวตาย
จริงจริงๆมันมีจุดชุบนะ
ดูแลเพื่อนดีๆนะ
พิมพ์
ล้มไปสองหนนะ โอ้โห
โอเคทุกคนเมื่อกี้คือ อ่านมันเราลงจุดผิดนะทุกคน
ตาตกไป
จะจบไปงั้นเราก็เริ่มเกมกันเลยนะทุกคน
อืม ย้ายเป็น leader อีกนะเมื่อกี้แพ้เลยเกม
ถ้าเกิดใครเล่น Free Fire แล้วอยาก add ก็ add มาได้นะ
อยากเล่น อืมรอนานจ้า
รอนะอย่างนั้นแหละพิมพ์ไม่เป็นไร อันนี้คือเราไม่ได้เติมตังค์นะทุกคน ตอนนี้เรามีตังค์ทั้งหมด แปดพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ แล้วมั้ง เท่าที่จำไม่ผิด คือตอนนี้อยาก คือตอนนี้ทุกคนคืออยาก
เอ๊ะคนเป็นตั้งแต่เขาเลย
พิมพ์คือเขาอะอยากเล่นแมปอยากได้แบบเนี้ย
ก็ไม่พูดอย่างนี้ก็ จะให้คนอื่นเป็น leader อะ
คือเขาอยากเล่นอันเนี้ยพิมพ์ สี่ วี สี่ สี่ วี สี่ หนึ่ง หนึ่ง
ยากอะ
คือ คือเขาอยากเล่น สี่ วี สี่ ต่อสู้กับพิมพ์อ่ะ เขาอยากลอง test กับพิมพ์อ่ะ
เอาไม่ไง
ถ้าเกิดเขาทำได้นะ ถ้าเกิดเขาทำได้อ่ะ เขาจะเชิญพิมพ์มา อุ้ยเขาอยากเต้นเหมือนคนนี้อยากเต้นอ่ะ อยากได้ อยากเต้น อยากเต้นอ่ะพี่ พี่
มันยังไม่กินใช่ไหม มันยังไม่กินใช่ไหมใช่มันยังไม่กินอ่ะไป
โอเค อันนี้เราเล่นเป็นแบบกดสวรรค์เหมือนเดิมนะทุกคน ถ้าเสียงเข้าก็ขอโทษด้วยนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเลิกติดตาม เดี๋ยวเราโดดเลยละกัน เราโดดเลย
มันจะโดด
เราโดดแล้ว เราโดดแล้วพวก นายโดดเลย นายโดดเลย
ไปตรงนี้นี่การน่ะ มันไม่ปลอดภัยนะ
เดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปฟาร์มของก่อนก็ได้พิมพ์ ไม่เป็นไรพิมพ์ เดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปฟาร์มของกัน
เอง
โอเค เดี๋ยวเราแยกย้ายไปกันไปฟาร์มของนะทุกคน ตอนนี้คือเราวางแผน
ดิฉันโดนยิง
นายก็รีบไปฟาร์มของสิ แล้วเดี๋ยวฉันวิ่งไปหา
เฮ้ยไอ้ศัตรู ศัตรู